ขีดขีดขีด หมู่บ้านนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่ของใคร แต่ทุกคนที่เคยเข้าไป ไม่มีใครกลับออกมาได้อีกเลย คืนนี้ คุณกล้าฟังความลับของหมู่บ้านที่ถูกลืมนี้ไหม หมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่วทางลูกรังที่ทอดยาวเข้าสู่ป่าลึก เสียงจักจั่นร้องดังราวกับเตือนให้ใครบางคนถอยกลับ แต่มินยังคงก้าวต่อไป กลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูก ลมหายใจของเขาหนักขึ้น หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล แสงไฟจากมือถือส่องไปข้างหน้า แต่กลับเห็นเพียงเงาไม้ไหวตามลม ไม่มีบ้านไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงฝีเท้าของตัวเองสะท้อนในความว่างเปล่า หมู่บ้านที่ถูกลืม ป้ายไม้เก่าผุพังเขียนไว้เช่นนั้น ตัวอักษรบางส่วนเลือนรางเหมือนถูกเวลาเผาไหม้ มินกลืนน้ำลายก่อนจะก้าวเข้าไป บ้านไม้เรียงรายเงียบสนิท หน้าต่างปิดสนิทแต่เหมือนมีเงาคนอยู่ข้างใน กลิ่นไหม้จางๆลอยมากับสายลม กลิ่นนั้นเหมือนเนื้อไหม้ เขาหันซ้าย มีตุ๊กตาไม้ตัวหนึ่งตั้งอยู่กลางถนน ดวงตาของมันดูคล้ายกำลังจ้องกลับมา มินรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปไม่มีใคร มีเพียงเสียงประตูเก่าดังแอดช้าๆจากบ้านหลังหนึ่ง เขาก้าวเข้าไปในบ้าน พื้นไม้ส่งเสียงดังใต้ฝ่าเท้า โต๊ะอาหารยังมีจานชามวางอยู่ แต่ในจานมีเศษข้าวที่เหมือนเพิ่งกินไปเมื่อไม่นาน มินขยับเข้าใกล้ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังมาจากห้องด้านใน เสียงนั้นเหมือนเด็ก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาเปิดประตูออก อากาศเย็นวาบเหมือนตกอยู่ในที่ไม่มีชีวิต กระจกเก่าบานหนึ่งสะท้อนภาพหลังของเขา แต่ในภาพสะท้อนมีใครอีกคนยืนอยู่ข้างหลังเขา มินหันกลับทันที ไม่มีใคร แต่กระจกกลับสะท้อนรอยยิ้มของเงานั้นชัดเจนกว่าเดิม เขาถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านนอก เหมือนมีหลายคนเดินเข้ามาใกล้ ไฟในมือถือดับลงเองโดยไม่มีสาเหตุ ในความมืดมินได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จากกรอบทิศทาง จนเขาเริ่มไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากใคร กลิ่นควันแรงขึ้น ไฟบางอย่างลุกวาบขึ้นที่ปลายถนน บ้านไม้ทั้งแถวเริ่มติดไฟ แต่ไม่มีใครออกมาเลย มินเริ่มวิ่ง แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เขากลับวนกลับมาที่เดิมเสมอ ป้ายไม้เก่าตรงหน้าเริ่มไม่ช้าๆ ตัวอักษร หมู่บ้านที่ถูกลืม ค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นดำสนิท เสียงเดิมกระซิบข้างหูอีกครั้ง เจ้าจำที่นี่ได้ไหมมิน เขาชะงัก ความทรงจำบางอย่างเริ่มกลับมา ภาพของคนจำนวนมาก ยืนอยู่รอบกองไฟ ในคืนที่หมู่บ้านนี้ถูกเผา และในภาพนั้น เขาเองก็กำลังยิ้มอยู่ในเปลวไฟ ไฟยังลุกโชนรอบตัวมิน เสียงไม้แตกดังกรอบแกรบ เปลวไฟสะท้อนบนใบหน้าเขา แสงส้มสว่างว่าไปรอบๆเหมือนคืนแห่งคำสาปที่กลับมาอีกครั้ง เขายืนอยู่กลางหมู่บ้านที่ไม่ทั้งแถบ แต่ร่างของเขากลับไม่ไหม้ ความร้อนนั้นแผดเผาอากาศ แต่ผิวของเขาเย็นเยียบ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นอีกครั้ง จากทุกทิศทาง ดังแทรกอยู่ในเปลวเพลิง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของความสุข แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด มินหันไปทางบ้านหลังหนึ่ง เงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงระเบียง เธอสวมชุดไทยเก่าๆสีขาวซีด ผมยาวสยายลงมาปิดหน้า ในมือเธอถือโคมไฟที่ดับไปแล้ว เจ้ากลับมาแล้วจริงๆ เสียงของเธอสั่น ทั้งอบอุ่นและเย็นเยือกในเวลาเดียวกัน มินพยายามพูดแต่เสียงของเขาไม่ออก ลำคอแห้งเหมือนถูกเผา ในใจกลับจำได้เพียงภาพ คืนหนึ่งในอดีต เมื่อเขาเองเป็นคนจุดไฟเผาหมู่บ้านนี้ ภาพในหัวพรั่งพรู เสียงร้องไห้ของผู้คน ควันดำพวยพุ่งขึ้นฟ้า เขาวิ่งถือคบเพลิง ด้วยความโกรธ ด้วยความแค้นที่ไม่อาจลืม แต่ตอนนี้เขากลับจำไม่ได้ว่า แค้นนั้นคือเรื่องอะไร ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเดินลงจากระเบียง เธอก้าวช้าช้าๆ เท้าเปล่าของเธอเหยียบลงบนเถ้าถ่าน แต่ไม่มีรอยไม่เลย เทอามาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา เจ้าลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว เธอกล่าวเบาๆ แต่ที่นี่ไม่เคยลืมเจ้า มินถอยหลัง เงาของเธอขยายออกตามพื้น เหมือนน้ำสีดำไหลเข้าหาเขา กลิ่นไม่แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่คราวนี้มันไม่ใช่กลิ่นไม้ มันคือกลิ่นเนื้อคน เขาปิดจมูก แต่กลิ่นนั้นยังคงแทรกเข้ามาในลมหายใจ หัวใจเขาเต้นถี่ ร่างกายเริ่มสั่น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในใจ เสียงของชายชรา ใครที่กลับมาที่นี่ ต้องจ่ายสิ่งที่ค้างไว้ มินพยายามวิ่งหนี แต่ทุกครั้งที่วิ่ง เขากลับมาอยู่ที่จุดเดิม หน้าป้ายไม้ไม่ที่เขียนว่า หมู่บ้านที่ถูกลืม เงาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆล้อมรอบเขา ตามมาด้วยเงาของชายชรา เด็กหญิง และคนอีกหลายสิบคน ใบหน้าของพวกเขาถูกไฟเผาจนละลาย แต่ดวงตายังคงมองตรงมาที่เขา มินทรุดลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ข้าขอโทษ เขาพูดแผ่วเบา เสียงกระซิบตอบกลับ ไม่ต้องขอโทษ เพราะเจ้าจะอยู่ที่นี่ ตลอดไป ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่น รอยแตกกระจายออกไปทั่วถนน เปลวไฟแผ่เป็นวงกลมล้อมเขาไว้ เงาของคนทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหว หมุนรอบตัวเขา ราวกับการเรียกวิญญาณคืน มินพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เขารู้สึกถึงมือเย็นๆมากมายจับแขนขาและคอไว้ แรงดึงมหาศาลลากเขาลงไปในดิน เขาดิ้นสุดแรง แต่ดินกลับอ่อนนุ่มเหมือนโคลน กลืนเขาช้าๆ เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือหนึ่งในพวกเรา ภาพทุกอย่างเริ่มหมุน โลกทั้งใบกลายเป็นสีดำ แต่ในความมืดนั้น เขาเห็นแสงไฟเล็กๆอยู่ไกลออกไป เป็นแสงไฟจากหมู่บ้านที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บ้านไม้ผุพังกลับตั้งตรงขึ้น ผู้คนเดินไปมาเหมือนเมื่อก่อน เสียงเด็กหัวเราะเสียงคนพูดคุย แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขา มินเดินเข้าไปใกล้ พยายามตะโกนเรียก แต่ไม่มีใครได้ยิน เขาเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง โต๊ะอาหารเหมือนเดิม จานข้าวยังคงอยู่ตรงนั้น และมีคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ เขามองใกล้ๆ แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือ เขาเอง มินอีกคนหนึ่งกำลังหัวเราะ พูดคุยกับผู้หญิงในชุดขาว ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขาถอยหลัง เงาของเขาไม่สะท้อนในกระจกอีกต่อไป ร่างกายเริ่มโปร่งแสง เหมือนควันจางๆ เสียงของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะอยู่ที่นี่ จนกว่าจะมีคนใหม่ เข้ามาแทนที่ ประตูบ้านเปิดออกช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามา และเสียงฝีเท้าของใครบางคน ดังขึ้นจากทางเข้าหมู่บ้าน เป็นเสียงของนักเดินทางอีกคน ที่ถือไฟฉาย และเดินตามทางลูกรังเข้ามา มินพยายามตะโกน พยายามเตือน แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก มีเพียงเสียงกระซิบเบาๆ แผ่วออกมาพร้อมกับสายลม อย่าเข้ามา แต่คนคนนั้นยังคงก้าวต่อไป จนแสงไฟจากมือถือของเขา สะท้อนให้เห็นป้ายไม้เก่าๆ ที่ตอนนี้ดูเหมือนใหม่เอี่ยม ตัวอักษรที่เคยไม่หาย กลับชัดเจนขึ้นอีกครั้ง หมู่บ้านที่ถูกลืม และใต้ป้ายนั้น มีอักษรสลักเพิ่มขึ้นอีกบรรทัด เขียนด้วยเลือดสีดำเข้ม ผู้ที่กลับมาจะไม่จากไปอีก นักเดินทางหยุดนิ่ง มองรอบๆด้วยความสงสัย ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นควันแผ่วเบาลอยมากับอากาศ จากในเงามืด มินยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มจางๆ และเฝ้ารอ แสงไฟจากมือถือดับลงทันที เหลือเพียงความมืดที่กลืนทุกสิ่ง และเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น หมู่บ้านนี้ไม่เคยว่างเปล่า ลมกลางคืนพัดผ่านหมู่บ้านร้างอีกครั้ง กลิ่นเถ้าถ่านยังคงอบอวลในอากาศ เปลวไฟที่เคยลุกโชนค่อยๆมอดลง เหลือเพียงควันบางๆลอยเหนือหลังคาไม้เก่า นักเดินทางคนนั้นยืนอยู่ตรงป้ายหมู่บ้าน หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวและความสงสัย เขาไม่รู้เลยว่า มีดวงตานับสิบคู่จ้องมองอยู่ในเงามืด เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากด้านหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ และเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ในหมอก รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นแต่ดวงตาไร้แสงชีวิต เจ้ามาที่นี่ทำไม เสียงชายหนุ่มถามเบาๆ นักเดินทางลังเล ข้าหลงทาง ชายหนุ่มพยักหน้า ข้าก็เคยหลงทางเหมือนกัน เสียงของเขาเศร้าลึก ราวกับสะท้อนจากอีกโลกหนึ่ง ลมแรงขึ้นอีกครั้ง ป้ายหมู่บ้านสั่นไหว ตัวอักษรเก่ากระเทาะออกทีละน้อย เผยให้เห็นคำใหม่ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ หมู่บ้านแห่งการชดใช้ นักเดินทางขมวดคิ้ว เขากำลังจะถาม แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น ชายหนุ่มตรงหน้ากลับหายไป เหลือเพียงเสียงกระซิบในอากาศ เมื่อเจ้าก้าวเข้ามา เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ หมอกค่อยๆกลืนทุกอย่างเข้าไป บ้านไม้เถ้าถ่านป้ายหมู่บ้าน หายไปในพริบตา เหลือเพียงทุ่งหญ้าว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของชีวิตใดๆ นักเดินทางยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ มือถือของเขากระพริบขึ้นอีกครั้ง บนหน้าจอปรากฏภาพหมู่บ้านที่เพิ่งมอดไหม้ และในภาพนั้นมีใบหน้าของเขาเอง ยืนอยู่ข้างชายหนุ่มคนนั้น ไฟในหน้าจอดับลง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากลม และทุกอย่างกลับสู่ความสงัด รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ค้นหาพบเพียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ตกอยู่กลางทุ่ง ไม่มีร่องรอยของใครเลย บนหน้าจอมีเพียงข้อความเดียว ที่ค้างอยู่เหมือนถูกพิมพ์ไว้ก่อนสุดท้ายจะหายไป หมู่บ้านนี้ไม่มีวันถูกลืม จบ ขีดขีดขีด